จากกรณี ท่านหนึ่งบอกว่าสเมธนะในกรณีสเมธเห็น อยู่ในคอมเมนต์ของสเมธ ไฟหัวเทียนมาแล้วแต่น้อยนะครับแล้วก็ มันก็ยังไม่ติด ต้องทำอะไรยังไง ผมก็เลยตอบไปว่า ถ้าไฟมาแล้วก็คงต้องเป็นเรื่องน้ำมันนะนะแต่ว่าด้วยว่าเราไม่เห็นสภาพรถเราไม่ทราบว่า รถมีอาการวาล์วรั่วหรือว่า มีการผ่าเครื่องหรือว่าทำการจัดตั้งวาล์วใหม่มาหรือเปล่านะครับเราก็ไม่ทราบก็เลยแนะนำได้เบื้องต้นว่าถ้าไฟมาแล้วก็คงต้องล้างคาร์บูเรเตอร์ใหม่ คือล้างให้สะอาดล้างให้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 ดีครับทุกรูต้องเป่าด้วยลมแรงนะครับแล้วก็ ทุกชิ้นส่วนที่เป็นรูน้ำมันนะครับเพราะบางทีน้ำมันลงไปในก้นคาบิวจริง นะครับในท้องอ่างจริงแต่ว่า ไอไอตัวที่ว่าตัวเดินเบามันอะอยู่ข้างในอะครับอยู่ข้างในในในหลอดในแท่งมันอะที่เป็นตัวยาวๆนะครับจะมีรูเล็กๆอยู่ประมาณสี่รูหกรูเนี่ย อ่าก็แล้วแต่รุ่นมันก็จะตันนะครับมันอาจจะตันได้ก็จริงๆชุดทองเหลืองนี่เราต้องถอดออกมาล้างหมดนะครับมันล้างได้นะครับ ถ้าล้างคาบิวแล้วไม่ติดนะครับไฟมาล้างคาบิวแล้วไม่ติดนี่ก็คงต้อง ต้องต้องเป็นเรื่องของวาล์วเรื่องใหญ่ขึ้นไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้ารถเคยติดอยู่แล้วเนี่ยผมว่าลองล้างคาร์บูเรเตอร์ใหม่นะครับถ้าไฟไฟน้อยมันก็ออกครับเมื่อกี้นี่ก็เว็บของพี่ที่อยู่บนเขานู่นแกลงมาหัวเทียนบอดอยู่ข้างล่างหัวเทียนผมสนิมเกาะเกอะกังผมใส่ให้ก็ไฟกระพริบนิดเดียวมันก็ติดครับเพราะยังไงไฟกับน้ำมัน มันก็ต้อง spark ต้องมีการเผาไหม้อยู่แล้วนะครับ ก็คงจะเป็นในส่วนของการผสมอากาศกับน้ำมันอาจจะมีปัญหานะครับลองลองดู ลองล้างออกดูนะครับ วันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ก็พามาดูหลังบ้านเพราะว่าไอ้สแมัชของผมเนี่ย ผมเอามาไว้หลังบ้านได้สักอาทิตย์หนึ่งละ ก็ ถ้าไฟน้อยอยากได้ไฟมากนะครับหรือว่าคือเช็คที่สายแล้วเนี่ยไฟมันเยอะพอมาหัวเทียนทำไมไฟน้อยก็ส่วนหนึ่งก็ก็คือไฟมันไม่กระโดดนะครับไฟมันไม่กระโดดนี่คือหัวเทียนนะครับ หัวเทียนถ้าคนทำจะรู้ว่าเขี้ยวหัวเทียนมีระยะห่างนะครับถ้ามันชิดมากไปไฟมันไม่กระโดดนะครับไฟมันไม่กระโดด เราต้องใช้อะไรก็ได้เหล็กแหลมๆหรือไขควงง้างให้ให้เขี้ยวหัวเทียนห่างสักนิดนึงนะครับ ช่างหลายๆคนก็บอกว่าระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียนเนี่ยควรจะใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กสอดเข้าไปได้นะครับ นั่นก็อีกอีกแบบหนึ่งนะครับวิธีการก็ขัดหัวเทียนนะครับแต่ที่บอกว่าหัวเทียนใหม่แล้วแบตใหม่แล้วนะครับไฟมันน้อยนะครับก็ลองถ่างออกสักนิดหนึ่งให้ไฟมันกระโดดดูนะครับเผื่อมันจะติดนะแต่ว่าแต่ว่าอย่างของผมนี่ก็เคยติดยากนะครับเนื่องจากว่า เนื่องจากเป็นจากคาบิคาร์บูเรเตอร์นะครับ เพราะว่าน้ำมันมีเรื่องของน้ำมันนะครับ อย่างอย่างสแมัชหรือว่าอย่างไอไอไม่ใช่สแมัชที่ของผมนี่คือ อ่า คานตาน่าเนี่ยวันก่อนก็ติดยาก เนื่องจากว่า ผม ได้สแมัชมาสองคัน อ่าคันหนึ่งแล้วก็ไอไอไอคันตาน่านี่คันหนึ่งทีเนี้ยผมสับสนกับคาร์บูเรเตอร์มันเอาไปปนกันไว้หรือเป็นซาก ผมเอาลูกเร่งของสแมัชมาใส่ใส่ในคาร์บูเรเตอร์ของของคานตาน่ามันก็อาการคือมันวูบนะครับมันวูบสตาร์ทยากแล้วก็วูบเนื่องจากว่าชิ้นส่วนอะไหล่มันไม่ตรงกันนะครับมันไม่ใช่ของมัน แล้วก็พวกรูพวกนี้ครับ รูกรองอากาศอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ามีการดัดแปลงก็ต้องดูด้วยว่า มันเป่าออกหรือว่ามันดูดเข้านะครับ ต้องมีการอุดด้วยดูด้วยนะครับ นะครับ นั่นก็คือส่วนหนึ่งนะครับสำหรับ เรื่องของคาร์บูเรเตอร์ตัวสแมัชนี่ก็สำคัญมาก แล้วก็ตัวเนี้ยครับ แต่ถ้ารถเคยติดมันต้องติดครับ มันต้องติดตัวเนี้ย มันเป็นผ้าปั๊มนะครับเป็นผ้าปั๊มเราต้องอุดต้องอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าถ้ารถเคยติดอยู่แล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากครับ แต่ถ้าเราลองดูแล้วน้ำมันมาดีปกติทุกอย่างแล้วก็คงต้องไปดูเรื่องของวาล์วนะครับ ดูเรื่องของวาล์วส่วนไฟน้อยไม่มีปัญหาครับ ถ้าถูกสายนะครับ ถ้าถูกสายไฟน้อยนิดเดียวมันก็น่าจะติด นะครับ แต่แนะนำว่าให้ทางทาง เขี้ยวหัวเทียนออกให้กว้างสักนิดหนึ่งนะครับ กว่าเดิมสักนิดหนึ่งลองดูนะครับ เพราะว่าผมก็เดาๆไปเหมือนกันไม่ไม่ได้เห็นสภาพรถนะครับ ไม่ได้เห็นสภาพรถก็ ที่เล่ามาก็ตามประสบการณ์ที่เคยเจอนะครับ ตามประสบการณ์ที่เคยเจอแล้วก็ได้ พูดคุยกับหลายๆ คนหลาย ๆ ท่านนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ